คุณเคยไหม ที่รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง ทั้งที่ในห้องมีเพียงคุณคนเดียว คดีที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้ เริ่มต้นจากบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี บ้านที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่กลับซ่อนความสยองไว้ใต้เงามืด คุณสิริพรเจ้าของบ้าน เล่าว่าทุกเช้าเวลา 6 นาฬิกาตรง ตู้เสื้อผ้าไม้สักเก่าแก่ในห้องนอนของเธอ จะเปิดออกเองโดยไม่มีใครสัมผัส แรก ๆ เธอคิดว่าเป็นเพียงความบังเอิญ ลมพัด หรืออาจจะแค่ฝันร้าย แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกเช้า ทุกวัน เวลาเดิมเป๊ะ จนเธอเริ่มหวาดกลัว เธอพยายามหาสาเหตุ ตรวจสอบบานพับ ติดตั้งกล้องวงจรปิด แต่ทุกอย่างก็ยังเป็นปริศนา กล้องไม่จับภาพอะไรได้เลย นอกจากความว่างเปล่าและความมืดมิด เมื่อทีมสืบสวนของเราเข้าไปตรวจสอบ เราพบว่าตู้เสื้อผ้านั้นเก่าแก่มาก อายุไม่ต่ำกว่า 50 ปี ไม้สักมีร่องรอยการขีดข่วน เหมือนถูกของมีคมกรีดเป็นทางยาว ภายในตู้มีกลิ่นอับชื้นรุนแรง ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่นานมาแล้ว สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ บริเวณบานพับ เราพบเส้นผมสีดำยาวเส้นหนึ่ง ติดอยู่ ราวกับถูกดึงขาดอย่างรุนแรง จากการสอบสวนประวัติบ้าน เราพบว่าเมื่อ 30 ปีก่อน เคยมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เหยื่อคือหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมในห้องนอน ศพถูกพบซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า คุณสิริพรยืนยันว่า เธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน แต่ความบังเอิญนี้มันมากเกินไป ใช่ไหม หรืออาจจะไม่ใช่แค่ความบังเอิญ ถึงแม้เราจะพยายามสืบหาข้อเท็จจริง แต่จนถึงทุกวันนี้ คดีตู้เสื้อผ้าที่เปิดเองก็ยังคงเป็นปริศนา ผมยังจำแววตาหวาดกลัวของคุณสิริพรได้ดี เธอถามผมว่ามันต้องการอะไร ทำไมต้องเป็นฉัน คำถามนี้ยังคงก้องอยู่ในหัวของผมจนถึงทุกวันนี้ ผมเชื่อว่ายังมีบางสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ บางสิ่งที่รอคอยการเปิดเผย และบางทีมันอาจจะกำลังจ้องมองคุณอยู่ก็เป็นได้ ในความมืดมิด คุณว่าไหม แต่เรื่องราวความสยองขวัญยังไม่จบแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อ